เปิดภาพน้ำตาไหลแอฟทักษอรนั่งไหว้อยู่คนเดียวหน้าโลงคุณพ่อ เมื่อวานนี้ วันที่ หก ตุลาคม เป็นวันสุดท้ายสำหรับการสวดพระอภิธรรม คุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญหลังจากไปด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเพื่อนร่วมวงการบันเทิงไปร่วมงานล้นศาลา ซึ่งเมื่อวานนี้ตระกูลเตชะณรงค์ได้มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมคุณพ่อแอฟทักษอรโดยมีทั้ง คุณปู่ไพวงศ์ภูผารวมถึงน้องสาวทั้งสองคนของสงกรานต์เตชะณรงค์ เรียกได้ว่ายกครอบครัวมาส่งกำลังใจให้แอฟทักษอร และในวันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคม เป็นวันฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ทางด้านแอฟทักษอร โพสต์รูปภาพนั่งไหว้อยู่คนเดียวหน้าโลงศพของคุณพ่อ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ โดยแอฟทักษอรได้โพสต์แคปชั่นเพียงสั้นๆเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีขาวและอีโมจิรูปยกมือไหว้ ซึ่งก็มีทางด้านเพื่อนพ้องร่วมวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจเพียบ